วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาแต่งหน้าให้โรเซ่กัน แต่ว่าไม่เปลี่ยนสีผมนะ กดเข้าไปในแอป ibis Paint เลย แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ กดแล้วก็กด อันนี้เราจะเลือกเป็นอันหน้ากล้องอันนี้นะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นรูปโรเซ่ นี่รูปโรเซ่อยู่ตรงนี้ มันมาแล้วนะทุกคน ถ้าขึ้นแบบนี้ประจำให้กดยกเลิก เพิ่ม layer เลย แล้วเราก็แต่งหน้าให้โรเซ่ นี่แต่งเสร็จ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วต่อไปเราก็กดเพิ่ม layer ไปเรื่อยๆ เห็นไหมว่า layer อ่ะ มันจะอยู่ไม่ทับกัน เราก็กดไป layer 3 ลูกกระตาเราว่า แป๊บหนึ่งนะ ลูกกระตาขออภัยในเสียงดังนะคะ ลูกกระตานะ เราว่าเราจะใช้เป็นสีชมพูละกัน เฮ้ย เอาเป็นสีม่วง สีม่วงเข้มเลย นี่ม่วงแบบนี้ แล้วเราก็ลากวาง แล้วเราก็เพิ่ม อยากให้ใหญ่เท่าไหร่เราก็บอก ไม่ใช่บอกสิ แล้วก็ปรับตามใจที่เราอยากปรับ แล้วต่อไปเราก็เพิ่ม layer แล้วเราก็จะใส่เป็นตานะ ตาเราจะใช้เป็นสีฟ้า ก็คือสีฟ้าเข้มนั่นแหละ จากเข้มไปหาอ่อน ทุกคนไล่สีเป็นปะ ฟ้าแล้วก็ อ่อนนิดนึง นี่ จะใช้3ชั้นพอดีเลย ปึ๊บ แล้วเราก็ดูดสีมาเลยนะ ถ้าเกิดขี้เกียจไปเอา นี่ อึ๊บ ดูดมา เดี๋ยวเราก็จะใกล้งานตุ้มโฮมแล้ว <laughs> แล้วต่อไปเราก็ใส่ตรงแบบ เขาเรียกอะไรวะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ตรงแก้ม ตรงแก้มนะ เราจะใช้เป็นสีออกแบบนวลๆ สีที่เราดูดมาได้ แล้วก็เอามาใส่ เพราะบางครั้งเราอาจจะได้ใช้ ใช้สีชมพูนี้นะ แล้วเราก็เอาไว้มาใช้ แล้วทีนี้เราก็กดปึ๊บ ขยาย แล้วเราก็จิ้ม จิ้ม แล้วก็กดเพิ่ม layer แล้วก็เติมปาก ปากเราจะใช้เป็นสีดำนะ เพราะว่าใช้สีดำมันจะปากออกมาเนี่ย มันจะสวยมากเลย มันสวยจริงๆนะ มันจะออกเป็นแบบสีแบบ มันจะออกเป็นแบบไล่สีอ่ะ เสร็จแล้ว เราก็กด layer คิ้วเลย แล้วเราก็เลือก เป็นแสงนุ่มนะ แสงนุ่มแล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วก็กดเบอร์ อะ คือวันนี้จะรีบไปรีบจบรีบไปเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ มีงานต้องทำ ใช้แสงนุ่มนะ แสงนุ่มน้องก็จะแบบ สวยๆเลย ต่อไปก็ไอสายตาเนี่ย ก็จะใช้เป็นสีแบบนี้ ถ้าเกิดคิดว่าแสงนุ่มมันไม่ดีก็ใช้เป็นแบบจอภาพก็ได้นะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ชอบจอภาพก็เบิร์นสี เราชอบโทนแบบนี้มากกว่า แก้ม แสงนุ่ม ปาก ทุกคนรอดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมปากมันจะแบบบอกแล้ว เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ